ข่าวมิดไนท์เที่ยงคืนฟุตบอลไทยบายสีสไตล์ประจำวันที่ ห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ เรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของอ่าเที่ยงคืนวันนี้กันครับ ว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยในช่วงของเที่ยงคืนวันนี้ อะไรยังไงนิโคลัส มิคเคลสันเปิดใจเป็นครั้งแรก ตัดสินใจเลือกสะเทือนแบบว่าเยอรมันเลยนะเมื่อกันนี้หลังจากที่สโมสร เอส วี เอลเฟนเบิร์กนะฮะทีมชั้นนำท็อป สาม ของบุนเดสลีกาสองของเยอรมัน สร้างความฮือฮาด้วยการเปิดตัวนิโคลัส มิคเคลสันวิงแบ็กทีมชาติไทยร่วมทีมอย่างเป็นทางการล่าสุดนิโคลัส มิคเคลสันเปิดใจเป็นครั้งแรกหลังเปิดตัวกับต้นสังกัดใหม่สู่ความท้าทายครั้งใหญ่ในลีกเยอรมันระบุบอกว่าผมเนี่ยตื่นเต้นมากกับความท้าทายครั้งใหม่ในเยอรมนีและก็ที่ เอส วี เอสเซนเบิร์กแน่นอนว่ามันจะเป็นช่วงเวลาที่น่าตื่นเต้นในสภาพแวดล้อมใหม่แต่ว่าตอนนี้ผมตั้งตารอที่จะได้รู้จักคุกทุกคนในทีมและทุ่มเทให้กับสโมสรอย่างเต็มที่ในครั้งนี้ทั้งนี้ในฤดูกาลล่าสุดที่ผ่านมาสโมสร เอส วี เอสเซนเบิร์กนั้นเกือบจะเลื่อนชั้นขึ้นสู่บุนเดสลีกาในลีกสูงสุดของเยอรมันได้สำเร็จจบอันดับที่สามของตารางคะแนนและก็ได้รับสิทธิ์เพลย์ออฟเลื่อนชั้นขึ้นสู่ลีกสูงสุดแต่ว่าน่าเสียดายที่พ่ายแพ้กับทางด้านของไคเดนแฮมด้วยสกอร์รวมแล้วสองนัดสามต่อสี่การที่ เอส วี เอลเวิร์สเบิร์กนั้นคว้าตัวนิโคลัส มิเคลสันเข้าสู่ทีมในครั้งนี้ทีมเยอรมันต้องการนิโก้วิงแบ็กทีมชาติไทยเข้ามาเป็นกำลังหลักสำคัญช่วยพาทีมเลื่อนชั้นขึ้นสู่บุนเดสลีกาเยอรมันลีกสูงสุดของเยอรมันในฤดูกาลหน้าก็เป็นว่างานนี้นะผมก็ถือว่าเป็นการเรียกว่านิโคลัสเปิดใจเป็นครั้งแรกของเขาในครั้งนี้ก็ฝากไปติดแฮชแท็กเชียร์ไทยเชียร์ไม่เลิกเชียร์นิโคลัส มิเคลสันกันต่อไปครับเรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงจูบิโร่ อิวาตะเปิดเผยภาพซ้อมของปรเมศ อาจวิไลในครั้งนี้นะโดยจูบิโร่ อิวาตะทีมอันดับที่หกของตารางฟุตบอล เจ ทู ในฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า หลังผ่านไปทั้งสิ้น ยี่สิบเอ็ด เกม เขาปล่อยภาพการซ้อมของเจ้าฟรองปรเมศ อาจวิไลศูนย์หน้าทีมชาติไทยโดยเจ้าตัวเองย้ำขอมุ่งเน้นและมุ่งมั่นเต็มที่โดยเจ้าฟรองเองประเดิมลงสนามให้กับจูบิโร่ไปแล้วในเกมอุ่นเครื่องแพ้ฟูจิเอดะ วาย เอ็ม ซี ศูนย์ต่อหนึ่ง เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายนที่ผ่านมาโดยเกมดังกล่าวนั้นดาวเตะไว้สปารนี้ได้ลงไปตัวจริงอยู่ในสนาม เจ็ดสิบ นาทีก่อนจะถูกเปลี่ยนตัวออกไปโดยซึ่งเจ้าฟรองเองนั้นก็ยอมรับเลยนะว่ายังคงต้องปรับจังหวะเกมให้ทันกับด้านของสไตล์ฟุตบอลญี่ปุ่นที่เน้นเรื่องของความเร็วและการเพรสชิ่งที่หนักหน่วงโดยเกมลีกนัดที่จะถึงนี้จูบิโร่ อิวาตะเองจะบินไปเยือนเรโซอานโซ คุมาโมโตะโดยเจ้าฟรองต้องลุ้นว่าจะมีชื่อในครั้งนี้กับเขาหรือไม่สำหรับโปรแกรมการแข่งขันนัดต่อไปของจูบิโร่ อิวาตะเองนั้นจะออกไปเยือนนะฮะอาทางด้านของ โรอันโซคุมาโมโตะในศึก เจ ทู ฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า แมตช์เดย์ที่ สิบสอง อาทิตย์ที่ หก กรกฎาคม เวลา สิบหกนาฬิกา ตามเวลาของประเทศไทย ณ สนามเอ็กโกเคนโกสเตเดียมในครั้งนี้ ก็ฝากไปให้กำลังใจและก็ไปร่วมเชียร์ทางด้านของเจ้าฟรองคนนี้กันด้วยครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงงานนี้น่าเสียดายจริงๆ เมื่อทางด้านของผลบอลทีมชาติไทยหญิง ในวันนี้ชบาแก้วอกหัก อินเดียเฉือนฉิวไป สองต่อหนึ่ง ซิลตั๋วเอเชียนะ เมื่อผลบอลชบาแก้ววันที่ ห้า กรกฎาคมพ่ายอินเดียเป็นต่อสอง ส่งท้ายรอบคัดเลือกศึกชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบหก ทำให้ทีมสาวไทยตกรอบ ส่วนอินเดียคว้าชัยสี่นัดรวด ตีตั๋วเข้าสู่รอบสุดท้ายที่ออสเตรเลีย ในครั้งนี้เป็นที่เรียบร้อยโดยนัดสุดท้ายฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยทีมอันดับที่ สี่สิบหก ของโลก ลงสนามพบกับทีมทีมชาติอินเดีย ทีมอันดับที่ เจ็ดสิบ ของโลก สถานการณ์ปัจจุบันนั้นทีมชาติไทยและอินเดียต่างชนะรวดมา สาม นัด และมีประตูชัยได้เสียบวก ยี่สิบสอง ประตูเท่ากัน ทำให้เกมนี้ผู้ชนะจะผ่านเข้าไปสู่รอบสุดท้ายทันที และในกรณีที่เสมอจะต้องตัดสินด้วยการดวลจุดโทษนะเกมนี้ฟูโตชิเอเคดะจัดทีมชุดใหญ่นำทัพมาโดยสวรักษ์สวรักษ์เพ่งงาม พร้อมด้วยจิราพรมงคลดีและก็ภัทรนันท์อุปชัย ในเกมรุก เริ่มเกมทั้งสองทีมเปิดเกมใส่เข้ากันทันที นาที สิบห้า ไทยเกือบได้ประตูออกนำก่อนจากจังหวะที่ภัทรนันท์อุปชัย พาบอลไปสุดเส้นก่อนจะจ่ายเข้ากลางให้กับจิราพรมงคลดี ชาร์จเปลี่ยนทางไปเข้ามือของประตูอินเดียพอดิบพอดีสามสิบนาทีต่อมาอินเดียมาได้ประตูขึ้นนำไทยจนได้ หนึ่งต่อศูนย์ จากการยิงด้วยซ้ายของซันกิต้าเวสฟอร์ช ไทยพยายามบุกหนักเพื่อทวงประตูคืนและนาที สามสิบหก จิราพรมงคลดีก็ได้ยิงลูกใบไม้ร่วง แต่ว่ายิงไปติดเซฟของเอบรังบัมและไม่มีประตูเพิ่มเติม จบครึ่งแรกอินเดียนำไทยอยู่ หนึ่งต่อศูนย์ ครึ่งหลังไทยเปลี่ยนสองคนด้วยการส่งการจนรัตน์พุ่มศรีกับณัฐวรดีป้อมนาคลงไปเล่นแทนณัชชาแก้วอันตาและก็ภัทรนันท์อุปชัยเริ่มครึ่งหลังจากจังหวะเติมเกมของชัชวรรณรอดทอง ก่อนจะคอสด้วยซ้ายให้กับสวรักษ์เพ็งงามจิ้มเปลี่ยนทาง ชนเสาสองเด้งเข้าไปทำให้สกอร์กลับมาเท่ากันที่ หนึ่งต่อหนึ่ง แต่แล้วเจ็ดนาทีเจ็ดสิบสองไทยเปลี่ยนตัวคนที่สี่ด้วยการส่งทวันรัตน์พรหมทองมีลงไปเล่นแทนพิชธิดามโนวังนาทีเจ็ดสิบสี่นะฮะจากลูกเตะมุมที่ซันสกี้เดวี่ฮามานโขกตั้งให้ซานกิต้าเบรดฟอร์ดโขกเข้าไปให้อินเดียนำไทยอีกครั้งเป็น สองต่อหนึ่ง ส่วนช่วงท้ายเกมไทยพยายามบุกอย่างหนักแล้ว แต่ว่าเจาะไม่เข้าจบเกมฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยพ่ายอินเดียเป็นต่อสองจบด้วยการเป็นรองแชมป์ของศึกชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือกหลังจากนี้ไปฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยจะเดินทางกลับกรุงเทพทันที โดยทำจะถึงท่าอากาศยานดอนเมืองวันที่ หก กรกฎาคม และก็เวลา สิบนาฬิกายี่สิบนาทีหลังจากนั้นจะมีการประชุมเตรียมแผนสำหรับการแข่งขันฟุตบอลหญิงชิงแชมป์อาเซียน สองพันยี่สิบห้า ระหว่างวันที่ หกถึงสิบเก้า สิงหาคมที่ประเทศเวียดนามในครั้งนี้กันต่อไป โอ้โห เป็นว่างานนี้น่าเสียดายจริงๆนะฮะ ที่ทีมชาติไทยหญิงของเรานั้นทำเต็มที่แล้ว โอกาสยิงเยอะมากเลยครับ แต่ว่า มือโกฝั่งเขาเนี่ยเซฟดีเหลือเกิน เพราะฉะนั้นต้องให้เขาจริง เอ็ม วี พี ผู้รักษาประตูฝั่งอินเดีย เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับอะไรไงเมื่อ พี เอส เอส ไอ ตั้งแฟรงค์ฟานแคมเปญนั่งแม่ทัพทีมชาติชุด ยู ยี่สิบ ปี โดยสมาคมฟุตบอลอินโดนีเซียหรือว่า พี เอส เอส ไอ ประกาศแต่งตั้งแฟรงค์ฟานแคมเปญทำหน้าที่เป็นหัวหน้าผู้ฝึกสอนคนใหม่ของทีมชาติอินโดนีเซีย รุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบ ปี เป็นที่เรียบร้อย โดยโค้ชชาวเนเธอร์แลนด์ในวัย ห้าสิบสาม ปี เคยผ่านประสบการณ์เป็นผู้ช่วยโค้ชทีมชาติเนเธอร์แลนด์ชุด ยู ยี่สิบ ปี ระหว่างช่วงปี สองพันสิบสี่ ถึง สองพันสิบหก จากนั้นก็รับงานเป็นเฮดโค้ชในการคุมสโมสรสปาร์ตารอตเทอร์ดัม ยู สิบเก้า ปี และก็ ยู ยี่สิบเอ็ด ปี และก็ เอ็น อี ซี เบรนด้า ยู ยี่สิบเอ็ด ปี ต่อมาก็กลับมาเป็นผู้ช่วยโค้ชให้กับสโมสรเฮลมอนสปอร์ต และก็ วี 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 เวนโร จนกระทั่งล่าสุดได้รับการแต่งตั้งให้เป็นกุนซือทีมชาติอินโดนีเซีย ยู ยี่สิบ ปี ส่วนทีมชาติชุดใหญ่ก็เป็นแพทริกไคเวิร์ชกุนซือชาวดัชทำหน้าที่ในครั้งนี้อยู่สำหรับแฟรงก์เฟิร์ตฟานแคมเปญเมื่อต้นปี สองพันยี่สิบห้า ที่ผ่านมาเจ้าตัวนั้นได้เป็นทีมงานสตาฟโค้ชของทีมชาติอินโดนีเซีย ยู ยี่สิบสาม ปี ในแคมป์ฝึกซ้อมในช่วงเดือนมกราคมที่ผ่านมาในครั้งนี้เพิ่มเติมกันอีกด้วย เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงงานนี้ไอมาเน่จับมือกับกอนโดบาพร้อมผลักดันนักเตะไทยลุยแดนกระทิงดุอย่างต่อเนื่อง เมื่อไอมาเน่ประกาศความร่วมมือการเป็นพันธมิตรอย่างเป็นทางการกับสโมสรคอนโดบา พี เอฟ ทีมฟุตซอลระดับอาชีพในลีกสูงสุดของสเปน นับเป็นแบรนด์ไทยรายแรกที่จับมือกับทีมกีฬาอาชีพจากแดนกระทิงดุเปิดโอกาสเอ่อเปิดประตูโอกาสใหม่ให้วงการฟุตซอลไทยบนเวทีระดับโลกในครั้งนี้เมื่อบริษัทไอมาเน่จำกัดแบรนด์กีฬาไอมาเน่จากประเทศไทยบรรลุข้อตกลงจับมือเป็นพันธมิตรกับทางด้านของฝั่งสโมสรกอนโดบา พี เอฟ ทีมฟุตซอลลีกอาชีพสูงสุดของประเทศสเปน ซึ่งดีลดังกล่าวทำให้ไอมาเน่กลายเป็นแบรนด์ไทยรายแรกที่ได้จับมือเป็นพันธมิตรกับสโมสรฟุตซอลอาชีพในสเปน ภายใต้ความร่วมมือกันกับกลยุทธ์นี้ไอมาเน่จะเป็นผู้ผลิตชุดแข่งขันและก็ชุดฝึกซ้อมทั้งหมดให้กับสโมสรกอนโดบา พี เอฟ นอกจากนี้ยังคงทั้งสองฝ่ายร่วมมือกันสร้างโอกาสใหม่ๆให้กับผู้เล่นและก็โค้ชชาวไทยและก็เอเชียในการได้รับประสบการณ์ระดับมืออาชีพจากทีมดังในแคว้นอันดาลูเซีย โดยโคเซ่การาเซียโรมันประธานสโมสรกอนโดบา พี เอฟ ก็ได้กล่าวถึงความร่วมมือกันในครั้งนี้บอกว่าถือว่าเป็นก้าวสำคัญสำหรับทั้งสองสโมสรและเมืองโกโดบาว่าข้อตกลงกับไอมาเน่ถือเป็นประวัติศาสตร์ข้อตกลงนี้เปิดประตูเมืองกอนโดบาไม่ใช่แค่สโมสรของเราเท่านั้นแต่ยังรวมไปถึงชุมชนของเราด้วยไปสู่ทวีปเอเชียและก็ประเทศไทยเรายินดีอย่างยิ่งที่จะร่วมมือกับไอมาเน่ ก็เป็นว่างานนี้นะผมอาจจะได้เห็นนักเตะคนต่อไปต่อจากทางด้านของโมฮัมเหม็ดอุสมานมูซาในครั้งนี้ก็เป็นได้ และนี่ก็เป็น ข่าวมิดไนท์เที่ยงคืนฟุตบอลไทย บายอิชิสไตล์ประจำวันที่ ห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ